ยังตามกันต่อค่ะหลังจากที่น้องลิซ่าได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการให้เป็น House Ambassador ของหลุยส์วิตตองค่ะ ล่าสุดเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวน้องลิซ่าได้มาเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ของ ไอ จี ค่ะทุกคน เป็นรูปภาพที่น้องถ่ายโปรโมทสำหรับการเปิดตัวครั้งนี้นี่เองนะ โอ้โหลูกเก๋ไก่มากและก็แบบลึกลับมากทุกคนต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่ามากๆนะคะแฟนคลับแซวว่าอุ๊ยดิสใหม่ในรอบ สองร้อย ปีแหม่ก็เมาไป ก็ถือว่าน้องลิซ่าคงชอบจริงๆเนี่ยเนาะมีการเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์แล้วล่าสุดค่ะ นอกจากนี้ ไอ จี น้องลิซ่าก็มีการลงคลิป สอง โพสต์ใหญ่ๆเลยนะ คือคำแนะนำของ ไอ จี นี่เขาเรียกว่าการแชร์ข้ามโปรไฟล์เนาะเพื่อนๆ ซึ่งก็คือเป็นฟีเจอร์ใหม่อย่างเป็นทางการเนาะของ ไอ จี นั่นเองค่ะ ฝากทุกคนไป engage กันด้วยนะคะ เป็นคลิปที่เราบิดๆกันแล้วนี่แหละ ซึ่งโพสต์แรกนี้ก็จะเป็นรูปภาพสุดปังสุดจึ้งที่น้องลิซ่าไปโพสต์มาจาก ไอ จี ของหลุยส์วิตตองค่ะ ที่นั่งอยู่บนหีบหลุยส์วิตตองนะแม่ปังมากจ้า และก็อีกโพสต์หนึ่งค่ะน้องลิซ่าก็มีการ quote จาก ไอ จี ของหลุยส์วิตตองค่ะ มาไว้ใน ไอ จี ของตัวเองเป็นคลิปนั่นเองนะ นอกจากนี้หลุยส์วิตตองนะคะเขาก็ได้มาลงน้องลิซ่ารัวรัวรัวฝากไป engage กันเช่นเคย ไปที่ TikTok ของ แอล วี ด้วยนะคะแม่แม่คือเขาลงทุกช่องทางแหละฝ่าย support ก็มารัวๆเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นค่ายลาวของน้องลิซ่านะคะ ก็ได้มาลงคลิปของน้องลิซ่าเรียบร้อย ฝากไป engage เช่นกันนะเพื่อนๆ นอกจากนี้ค่ายของน้องลิซ่านะคะ ก็มาลงเรียบร้อยเป็นการอัปเดตเว็บไซต์ โอ้โห ภาคภูมิใจมากๆ คือประเทศไทยเราก็ตีข่าวเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐสยามพารากอนลงหวีดน้องลิซ่าแบบว่าฉ่ำๆเลยจ้า มีมากมายหลากหลายค่ะ ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ว่าภูมิใจในตัวลูกสาวที่สุด ก็คือเป็นลูกสาวแห่งชาติไปเลยนะจ๊ะหนึ่งพี่อลิสของเราก็มาเรียบร้อยและล่าสุดพ่อมาบินก็มาแล้วนะคะ มา support ลูกสาวลิซ่าแล้วนะคะ และน้องลิซ่าก็มาที่ TikTok Lounge ด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมไป engage กันเด้อและล่าสุดนี้นะคะ ทางแบรนด์ แอล วี เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เล่นเกมเก่งมากเลยนะคะ เสียงน้องลิซ่าคือเจ้ยแจ้วมาก อันนี้ค่ะจะเป็นเสียงของน้องลิซ่านะมันจะเป็น broadcast channel ของทางหลุยส์วิตตองนะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมีเสียงน้องลิซ่าหรือน้องลิซ่าบอกอันนี้แอดเอาไปแปลนะเพื่อนๆคือแปลมาอีกทีนึงแล้วก็เอาไปแปล translate เป็นไทยนะคะน้องลิซ่าบอกว่าสวัสดีทุกคนฉันลิซ่านะฉันรู้สึกเป็นเกียรติและตื่นเต้นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับหลุยส์วิตตองในฐานะ ambassador นี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับฉันและฉันหวังว่าจะได้ร่วมงานกับนิโคลัสเพื่อสร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำนั่นเองค่ะ และว่าทางแบรนด์ก็อยากให้เราเข้าไป join broadcast channel ของเขานะคะเนี่ยและก็ได้เห็นคุณนิโคลัสเนี่ยค่ะมีการเข้ามาจอยแล้วก็บอกว่า welcome Lisa
Hi everyone, it's Lisa. I'm truly honored and excited to join Louis Vuitton as an ambassador. This is such a special moment for me, and I look forward to working with Nicolas to create unforgettable moments.
ซึ่งหลุยส์วิตตองเขากล่าวในงานแถลงว่าลิซ่าเป็นผู้กำหนดเทรนด์ในทุกๆ ด้านมีสไตล์เฉพาะตัวและไม่หวั่นไหวต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ วิธีการเลือกสรรเสื้อผ้ามาสร้างสรรค์เป็นสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของลิซ่าอย่างกล้าหาญนั้นสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของคุณนิโคลาหรือว่าคุณนิโคลัสผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของคอลเลคชันผู้หญิงที่หลุยส์วิตตองค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นและกล้าหาญความสำเร็จของลิซ่าสอดคล้องและก็สะท้อนให้ได้เห็นถึงคุณค่าที่เป็นหัวใจสำคัญของหลุยส์วิตตอง ซึ่งก็คือความหลงใหลในความคิดสร้างสรรค์ผสมผสานกับความมุ่งมั่นเพื่อความเป็นเลิศในงานฝีมือของตนเองป๊า คือเลิศคือปังค่ะแม่อวยมาแบบล้านแปดแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ คือกระแสหลังจากที่น้องลิซ่าค่ะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ปรากฏว่าลิซ่ากลายเป็นหัวข้อค้นหายอดนิยมอันดับที่หนึ่งในกลุ่มชาวเน็ตขณะนี้นะคะที่จีนหลังจากประกาศแต่งตั้งให้เป็น House Ambassador คนใหม่ล่าสุดของหลุยส์วิตอง ความปังคือเป็นที่ประจักษ์แม่จีนคงจะภาคภูมิใจและก็ดีใจไปกับน้องลิซ่าใช่ไหมคะเรียกได้ว่าวันนี้แม่ๆหลายคนนะมีการพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนแรกว่าอยากจะรู้วันที่นะคะสำหรับการแต่งตั้งประกาศใด ๆ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับน้องลิซ่านะว่าขอแบบหยุดงานเลยได้ไหมอะไรแบบนี้และก็สู่วันนี้ค่ะที่ไม่ได้ตั้งตัวแอดก็เช่นกันนะคะทำให้เราต้องวางทุกอย่างที่เราทำขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็มาหวีดน้องลิซ่านี่แหละคือมันตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจกับน้องที่สุดคือมันปังมากค่ะ สามสิบ นาทีคนดูคลิปของน้องลิซ่าหนึ่งล้านนะคะสำหรับคลิปเดียวที่ทาง แอล วี เขาลงล่าสุดปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า และลุคล่าสุดของน้องลิซ่าแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการเม้ามอยกันว่า แอล วี มันดูแก่อะไรแบบนี้แต่ว่าน้องลิซ่าของเราพิสูจน์ให้ได้เห็นตั้งแต่ครั้งที่ไปงาน Paris Fashion Week แล้วนะคะว่าน้องลิซ่าสามารถ mix and match คือมันเป็นความท้าทายนะเนาะแต่ว่าบางคนทำอาจจะสู่ขีดแต่ว่าน้องลิซ่าทำได้ค่ะ แล้วก็เข้าถึงว่ากันเนาะว่าถ้าไม้แขวนดีต่อให้ชุดแปลกแหวกแนวแค่ไหนค่ะ ก็จะออกมาสวยแล้วก็เอาอยู่จริงๆทำให้ชุดมันดูทันสมัยและก็ดึงดูดสายตาเสมอมาน้องลิซ่าของเราปลื้มมากค่ะ ปังมากเต้าลิสซึ่งรอบนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าผมผีปู่ผีย่านะก็มาหมดเลยจ้ะแม่สำหรับลุคใหม่ของน้องลิซ่าบอกเลยว่าไม่ซ้ำแต่ว่าก็จำได้นะจ๊ะและแฟนคลับก็ชื่นชมนะเพื่อนๆสำหรับชุดนี้ค่ะเอสว่าโอ้โหโคตรอนิเมะเลยเหมือนตุ๊กตาเดินได้จริงๆนะเนี่ยชุดนี้ต้องยอมค่ะไหล่กว้างยกสูงมากๆล้ำยุคชุดจากอนาคตมาเลย เมื่อเทียบกับที่นางแบบใส่เนาะขออนุญาตนะคะ นางแบบยังไม่ high class high fashion เท่าลิซ่าเลยเอาดีๆ ชุดนี้ใส่ยากนะคะเนี่ยถ้าเราใส่ก็จะแบบแน่นแล้วก็ตัวแตกดูบวมอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าน้องลิซ่าคือรอดจ้า ซึ่งตอนนี้น้องลิซ่ากำลังโดนจับตามองอยู่เกี่ยวกับว่าตาราง Paris Fashion Week ที่จะถึงเร็วๆนี้นะคะ จะมีน้องลิซ่าหรือเปล่าอุ๊ยปีนี้น้องลิซ่าปังของแท้เนาะปล่อยเพลง Rockstar ก็เรียกได้ว่ากวาดกระแสไปมากมาย และก็ฮือฮามากๆสำหรับการเปิดตัวครั้งนี้นะคะ หลังจากที่น้องลิซ่านั่ง front row ของหลุยส์วิตตอง Fall twenty twenty-four ที่ปารีสมานะคะเพื่อนๆอ๋อมันดีต่อใจจริงๆเลย ตั้งแต่น้องลิซ่านะคะ มาถ่ายซีรีส์อยู่ที่ไทยเนาะตอนที่น้องลิซ่าใช้กระเป๋าฟักทองเจ๊ลายอุ้ยเจ๊ลายจุดวสันเออคุณพี่ลายจุดนี่นะคะแฟนคลับเขาบอกว่าเป็นใบเนี้ยที่มันเท่มันเก๋จังเลยตอนที่น้องลิซ่านะคะ มาขิงใน ไอ จี แล้วก็สู่วันนี้ค่ะ สู่การประกาศ House Ambassador นะจ๊ะ แน่นอนค่ะว่าก่อนหน้านี้แอดได้นำเสนอว่า แอล วี นี่ค่ะเขามีการออกมาพูดถึงช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ของเขาเนาะว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อความชัดเจนหลุยส์วิตตองเนี่ยเขาได้ปรับตัวแทนของแบรนด์ทั่วโลกได้รับชื่อตำแหน่งเป็น House Ambassador เหมือนกันหมดทุกคนเนาะซึ่งจะไม่มีการเรียกว่า Friend of House หรือว่า Global Brand Ambassador อีกต่อไป แต่ ซึ่งก็มีพี่ๆแฟนคลับนะคะที่มาให้ความรู้เนาะว่าทำไมเหรอคะทำไมต้องมีตำแหน่งเดียว พี่ท่านนี้นะคะแฟนคลับก็ตอบว่ามีตำแหน่งเดียวค่ะ เพื่อให้เกียรติ ambassador ทุกคนเท่ากันนั่นเอง แต่เพื่อนๆอย่าลืมค่ะว่าเบื้องหลังน่ะค่าตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก เอาดีๆแค่เงินเดือนแต่ละคนนะคะเวลาเราไปทำงานออฟฟิศเงี้ยเออยังไม่รู้เลยว่าเพื่อนเราได้เท่าไรโน่นนี่นั่นนะคะ มันจะมีค่าตัวของใครของมัน ดังนั้นน้องลิซ่าก็จะต้องพิเศษใส่ไข่อันนี้ไม่ได้มโนนะ แต่ว่ามันคือเรื่องจริงที่ แอล วี ก็น่าจะทุ่มให้น้องจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นเกียรติเป็นศรีมากค่ะแม่ พอย้ายมาอยู่ แอล วี ค่ะ ก็จะได้เห็นน้องลิซ่าออกงานขึ้นใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเล็กหรือว่าใหญ่แบรนด์ก็จะมีงานตลอดนะเพื่อนๆผิดจากงานเก่าโดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่า แอล วี เนี่ยหลังจากก่อนหน้านี้ค่ะได้เห็น House Ambassador ในหลากหลายคนเนาะคือประเทศไทยนี่ก็มีอย่างเยอะเลยแอดก็มองว่าการตลาดเขาก็คือจัดหนักจัดเต็มนะคะ ไม่ปล่อยให้เหงาแน่นอนค่ะ ดังนั้นเรามารอติดตามคอนเทนต์ปังๆได้เลยค่ะ อันนี้แฟนคลับเขาไปเจอมาในกลุ่มนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยแค่ mood ในภาพก็ดึงคนไปแล้ว ตอนแรกกังวลมากเพราะ แอล วี มันเป็นแบรนด์ค่อนข้าง old fashion แต่นางดึงมาได้ให้มันหรูแล้ว body กับ eye contact ในภาพสะกดมากลบภาพเซลีนได้เลยเผลอๆกลายเป็นนางโตขึ้นแบบกระโดดมากพอจับ แอล วี รอนางไปงานเมดไม่ไหวละ ฉันว่าทุบได้ทุบแน่ๆอู้ปังมากค่ะ และก็ความแรงของน้องลิซ่าค่ะ หลังจากที่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วเพื่อนๆแม่ๆตอนนี้ก็บอกว่าประกาศอย่างเป็นทางการแล้วจ้า เชิญแม่ๆทำหน้าที่ตามอัธยาศัย หมายถึงว่าจะไป F หลุยส์วิตองนั่นเองค่ะ ปังไปเลยสิคะ ตอนนี้หวีดไม่ทันแล้วค่ะแม่ มีหลากหลายข้อมูลเหลือเกินที่มีเรื่องมาให้ได้เมาส์นะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ น้องเก่งมากๆเลยก็เป็นความภาคภูมิใจของแม่ๆแฟนคลับ และแบรนด์ไหนก็อยากจะได้นางเอาดีๆนะ เนี่ยตกลงกับหลุยส์วิตองเนี่ยมันเข้าจริง ๆนะคะลบภาพจำแบรนด์เก่าไปได้เลย ตอนนี้มีแฟนคลับแม่ๆหลายคนนะเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปที่แอดนำเสนอก่อนหน้านี้ว่า เฮ้ยเขาแหกขายแบรนด์เก่าไปแล้วจะเพื่อจะมาซื้อแบรนด์ใหม่ที่น้องลิซ่าเป็น House Ambassador นี่แหละแหมก็ช่วยไม่ได้นะคะ ก็ต้องกราบขออภัยในความปังค่ะ เพราะว่าเขาซื้อตามน้องลิซ่าจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้มาเมาส์มอยหอยสังในหลากหลายประเด็นค่ะ อย่าลืมไป engage กับทุกช่องทางนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ ตอนนี้ก็คงปลื้มมากจริงๆ เพราะว่ามีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เรียบร้อยแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?